เรือรอขึ้นจากท่าสินค้ารอขึ้นจากท่าเรือครับ งวดนี้อาจจะออกนี่ก็ได้ครับ เรือข้าม ขนถ่ายสินค้ารถบรรทุกจากลาว มาไทยจากไทยมาลาวนะครับ นั้น ฝั่งลาวนะครับ ที่เราเห็นคือฝั่งลาวนะครับ ข้างหน้าไกลๆทางโน้นนะครับคือพม่าครับ พม่า ลาว ไทยนะครับรวมกันบริเวณนี้เขาเรียกสามเหลี่ยมทองคำนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเหนือสุดในสยาม bye bye แม่ bye bye แม่ เออนะครับ bye bye สาวๆ bye bye แล้วครับ bye bye แล้วครับ ยิ้มออกแล้วครับยิ้มออกแล้วครับ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ยอมยิ้มแล้วครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับเรากลับมาถึง เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปจอดที่โป๊ะเรือข้างหน้านะครับที่เห็นพระ สิงห์หนึ่ง ของไทยนะครับ bye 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 นะครับ ยกมือได้แล้วครับ ยิ้มได้แล้วครับ